เอาไปภูไปเลี้ยงหอยนะครับ
ไปครับทาวินเก็บไปเลยลูกเด็ดไป
นี่ค่ะ
ใช่ครับเด็ดไปเลยครับใบพลูนี่นะครับจะดูว่าหอยเชอรี่มันจะชอบกินไหมนะครับก้านชูรสนะครับหรือคะน้าเม็กซิกันดูมันลุมกินก้านครับ ดูความที่มันเยอะนะทวินนะ
อย่าลืมกดตามช่องพี่ลิกับน้องทาวินด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเรามาเก็บใบมะละกอด้านหลังบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราเก็บแค่ก้านเดียวพอนะ เพราะว่าใบมันใหญ่มาก ใบมันใหญ่มาก นี่ครับ ใบค่อนข้างใหญ่มาก เพราะว่าอ่างเราบ่อเรามันเล็กนะอ่างเล็ก ใบเดียวก็เต็มแล้วครับเพราะว่าไว้เยอะเดี๋ยวเวลากินไม่หมดแล้วเดี๋ยวน้ำมันจะเน่าเร็วนะ เดี๋ยวเราไปให้มันเลย ใบมะละกอ ใบเดียวนี่เห็นไหมครับ นี่ก็ใส่ใบเดียวนะเต็มอ่างเลยนะ เดี๋ยวเราจะกดไว้ให้อยู่ข้างล่างนะ กดใบมะละกออยู่ข้างล่างให้ผักตบอยู่ด้านบน ดูครับนี่ ใบเดียวเต็มเลยครับเต็มอ่างเลย ตัวข้างล่างกินใบมะละกอนะตัวใหญ่ตัวข้างบนกินอาหารปลาดุก เดี๋ยวเรากินอาหารกันเพลินเลย ใบมะละกอเราเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อวานนะ ใบใหญ่ใบเดียวนะเดี๋ยวแป๊บเดียวครับ ดูการกินครับใบมะละกอ หอยเดียวนะแหว่งไปเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับ ถ้าหอยตัวยิ่งใหญ่ก็จะยิ่งกินเยอะนะนี่ เดี๋ยวเราจะตัดต้นชูรสไปปลูกนะครับนี่ ต้องเอาก้านแก่ๆเนอะ อันนี้มันอ่อนไป ต้นชูรสหรือคะน้าเม็กซิกันนะนี่ ของชอบหอยของเชอรี่นะครับ เอาไป2ต้นกันนะครับต่ออีกต่อหนึ่ง เดี๋ยวเอาไปชำแล้วขึ้นเรื่อยเลยนะครับอันนี้มันขึ้นง่าย เอาตอนเอาแต่ใหญ่ครับโคนใหญ่ๆ ใบมันคล้ายๆใบมะละกอเลยนะแต่ใบมันเล็กกว่า ผมชอบหอยเชอรี่นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเอาใบ คะน้าเม็กซิกันนะกับใบชูรสนะ ไปให้หอยเชอรี่กินนะครับ ดูดิครับว่าเขาบอกว่าหอยเชอรี่ชอบกินนะ กินแล้วมันจะโตดี ให้ทั้งก้านเลยก็ได้นะครับให้ไปทั้งก้านเลย เดี๋ยวดูนะครับว่าใบกับก้านนะตอนเย็นนี้จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราดูนะครับให้แล้วตอนเย็นจะเป็นยังไงนะกระจายให้ทั่วนะ คล้ายๆใบมะละกอนะครับแต่ใบมันจะเล็กกว่า ดูนะครับตอนแรกใบเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวพอตอนช่วงเย็นเราจะมาดูนะว่ามันจะกินแล้วมันจะกินหมดไหม ช่วงเย็นถ้ามันชอบนะแปลว่าตอนเย็นมันต้องกินหมดนะ ให้ไปทั้งก้านเลยนะครับนี่ ถ้ากินดีเดี๋ยวจะได้เพาะไว้นะครับเพาะไว้เลี้ยงหอยนะแล้วถ้าเกิดเป็นพวกผักตบนะ พวกรากผักตบนะดู หอยนี่มันจะเกาะ มันชอบกินนะดูดิ ชอบกินผักตบนะรากผักตบแล้วก็ผักตบนะครับแหว่งเลย ลุมกันกินเลยนะครับนี่ ดูครับ นี่ดูตัวใหญ่เกาะติดแน่นเลย อันนี้คือต้นมะยมที่เราปลูกที่บ้านนะ เดี๋ยวเราจะลองสักก้านหนึ่งนะนี่ สักก้านหนึ่งนะ นี่ ดูนะจากใบเต็มๆนี่นะ ก็ใบกล้วย ใบกล้วยนะแต่เราเอาใบกล้วย ประมาณนี้ก็ได้ครับมาลองดูนะ ให้ ลองดูนะว่ามันจะกินไหมนะ นี่นะ ใบกล้วยนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่เราจะทดสอบก็คือใบขนุนนะ ดูนะว่าหอยเชอรี่มันจะกินใบ ทุกอย่างก่อนนะที่เราลองดูทดสอบดูเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เราจะลองเก็บใบขนุนนะครับ ไปสัก 2-3 ใบนะไปทดสอบ หอย เชอรี่นะครับมันจะกินไว้อ่ะเดี๋ยวเราลงมาดูกันละแค่2ใบพอ เราดูต้องดูผลตอนเช้านะครับ ว่าหอยเชอรี่มันกิน พวกใบขนุนใบมะยมใบกล้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เราจะเอาใบมะยมนะไปฝั่งนี้นะ แล้วก็ใบกล้วยนะนี่ ใบกล้วยนะนี่ครับ นี่นะ ยังไม่มีรอยกัดนะ ใบมะยมนะนี่ เขียวขจี นี่แล้วก็ ใบขนุนนะ ลองแค่2ใบนะ เดี๋ยวเรามาดูผลตอนเช้านะครับว่า ใบที่เราเลือกมันเนี่ยหอยเชอรี่มันจะกินไหม
หอยนะคะจะมากินผักอะไรกันนะคะ เรามาดูกัน เราจะย้ายหอยตัวใหญ่นะคะ ไปย้ายฝั่งกะละมังใหญ่กันนะคะ
แล้วนะครับใบไม้ที่เราทำการทดลองเมื่อวาน
นี่ค่ะ
เราให้ใบกล้วยนะ พิสูจน์แล้วนะครับว่าใบกล้วยมันไม่กินเพราะว่าใบมันหนาแข็งนะแล้วก็มีใบขนุน นะครับใบที่ลักษณะแข็งนี่หอยจะไม่กินนะ นี่ครับแล้วก็ใบที่มันชอบกินก็คือใบชูรสครับแต่ใบ อันนี้คือใบมะยมนะใบมะยมมันกินนะเพราะว่าใบมันนิ่มนี่ครับ
แม่
สรุปแล้วใบที่มันชอบกินคือใบชูรส แล้วก็ผักตบนะครับ ใบที่มันไม่ชอบคือใบกล้วยแล้วก็ใบขนุนครับใช่ไหมทาวิน
แต่
ใบที่มันแข็งๆมันจะไม่กินนะ
มันจะ
อลิสก็อย่าไปมุมนู้นลูก เออนั่นแหละ ให้มาตั้งไว้โอเคครับผมได้ลูกได้แล้ว นี่ครับ หลังจากเราล้างบ่อแล้วเปลี่ยนน้ำใหม่นะดูดิสะอาดไหม ตอนนี้หอยก็จะอยู่แบบมีความสุขนะ น้ำสะอาดหอยก็จะโตเร็วนะครับก็จะไม่เหม็นแล้วก็จะไม่มีการตายนะ
เปียกหมดเลย แค่การเล่นน้ำที่กลาง
ไอ้นี่นะโอ้โหตัวนี้ไอ้ตัวนี้จะใหญ่มากนะ
และการทำเล่นนะไปภูไปเลี้ยงหอยนะกันนะคะ
ไปครับตะวินเก็บไปเลยลูกเด็ดไป
นี่ค่ะ
ใช่ครับเด็ดไปเลยครับใบพลูนี่นะครับมันจะดูว่าหอยเชอรี่มันจะชอบกินไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะเด็ดไปกี่ใบดีครับทาวิน เด็ดไปเลย เขาบอกว่าใบพลูนี่หอยเชอรี่มันก็กินจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะใช่ไหมครับทาวิน อ่ะ เอาละครับไปวินไปพอแล้วลูกไปพอ เอาไปใส่หอยตัวใหญ่นะที่เราคัดไว้นะ
ใช่ครับ
ไป
เราจะเอาไปใส่
ทาวินจะไปใส่นี่ด้วยอ่ะถือให้หมดเลยเอาไปเลยครับ ไปเลยไปเลย
มาให้ก่อนเลยให้อันนี้ก่อน
วินใส่ให้ เอาเลยครับวินใส่เลยครับ นี่นะดูนี่เลย นี่ครับเดี๋ยวเราจะกระจายนะ เดี๋ยวเรากระจายนะครับนี่ครับดูหอยที่มันเกาะ อันนี้คือใบ ต้นชูรสนะ มันชอบกินอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาใบพลูนะเขาบอกว่าใบพลูหอยเชอรี่ก็กินนะใครวินว่ากินไหม
มันก็ กิน
มันใบมันจะนิ่มๆหน่อยเนอะน่าจะกินเปล่าว่าดูนะ ใบพลูนะ เราจะวางไว้ประมาณ 5-6 ใบขึ้นนะ นี่ใบเต็มๆนะเดี๋ยวเราจะดูนะเดี๋ยวประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะออกมาดูกันโอเคป่ะ
ให้มันกินแล้ว ให้มัน ตัวใหญ่ไหมครับ
ปล่อยไปครับลูกอันนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ไหมครับทาวินให้เพื่อนดู
มันกินอาหารเยอะนะครับมันจะ
ครับ
ตัว
ตัวอ้วนมากเลยครับดูมือทาวินครับ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเรามาดูนะทาวินนะว่าใบพลูที่เราให้เนี่ยนะวินว่ามันกินไหม
กิน
กินนะนี่ครับใบพลูนะลักษณะใบพลูนะ ทาวินว่ากินนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมไปมาดูนะครับว่าหลังจากผ่านไป ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ
นี่นะครับมันกินนะครับ
มันกินใบ เขาเรียกใบพลูใช่ป่ะลูกกินเนาะแปลว่ามันชอบนะวินนะเดี๋ยววินจะจับมาให้ดูอีก ใบนี้ก็คือใบนี่ นี่คือใบพลูนะ นี่ครับนะครับกินครับ นี่ครับ แปลว่ามันชอบจะมีใบที่นิ่มๆนะทวินนะ
แต่อันนี้ยังไม่แต่
นี่ครับโอ้โหเต็มเลยครับ กินนะครับผมวินดู ก็รู้แล้วมันชอบใบที่มีลักษณะนิ่มๆนะครับเพื่อนๆดูการกินครับนี่ แบ่งนะแป๊บเดียวนะทิ้งไว้เมื่อกี้แป๊บเดียว กินหมด
อันนี้ปลาเยอะมากเลยนะครับ
ดูครับ ดูครับอันนี้นะกินแป๊บเดียวเหลือแค่นี้นะนี่ ดูมันรวมกินกันนะนี่ ดูมันกินก้านชูรสนะครับหรือคะน้าเม็กซิกันดูมันรวมกินก้านครับ ดูความที่มันเยอะนะทวินนะ